ไปคุณมาจะไม่ได้ถึงไหน นะครับถึงวิตกแล้วเหรอเมื่อกี้อย่างตอนจบไปใช่ไหมครับ ที่อาจารย์ชนะพลพูดถึงว่าเพ่งพิเศษเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะปกติเราก็มีวิตกเกิดขึ้นรู้อารมณ์ นะครับมันจะเพ่งพิเศษได้ยังไงมันก็ เป็นปกติว่าทำไมเราถึงรู้อารมณ์ได้ถึงรู้อารมณ์เลือกที่จะรู้อารมณ์นี้อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ ก็ด้วยอำนาจของวิตกใช่ไหมครับซึ่งมันต่างจากผัสสะผัสสะเนี่ยมันมีในทุกอารมณ์ก็คือเพียงแต่ว่าการที่จิตมาเจอกับอารมณ์ได้ถามด้วยว่าด้วยอำนาจของอะไร ด้วยอำนาจของผัสสะ นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอารมณ์นั้นไม่ใช่อารมณ์นี้เนี่ยก็ด้วยอำนาจของวิตก นี่คือเป็นความเป็นไปชัดเจนไง ให้เห็นภาพว่า ที่ให้เห็นตัวสภาวะธรรมที่ชัดเจนนะครับว่าเป็นยังไง
ที่ว่าเป็นพิเศษก็คือไม่ใช่สักแต่ว่ากระทบเท่านั้นเอง <laughs> ก็ถ้าสักแต่ว่ากระทบมันก็คือผัสสะใช่ไหมฮะ มันก็ต่างกันตรงนี้แหละ
ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจคำว่าวิตกนะครับ ถัดมา ยิ่งยากหนัก ก็คือวิจารนะครับ ลักษณะเขาก็คือท่านอธิบายความว่าตามคุกเขาอารมณ์นะครับด้วยความที่ วิตกกับวิจารเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่ใช่พวก คนที่ได้ฌานสูงๆที่ละวิตกได้นะครับจะพบว่าวิตกวิจารเนี่ยเป็นไปด้วยกันเสมอ นะครับ แล้วเราจะแยกได้ยังไงว่าอันนี้วิตกอันนี้วิจารนะครับเพียงแต่ว่าโดยลักษณะก่อนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะว่าวิตกเนี่ยยกจิตขึ้นสู่อารมณ์แต่แล้ววิตามตามคุกเข้าอารมณ์นั้น ไม่ให้พลาดจากอารมณ์นั้นก็คือคุกเข้ากับอารมณ์นั้นนั่นแหละไม่ไปไหน นี่คือวิจารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟังอย่างนี้ ก็งงนั่นแหละนะครับไม่มีอย่างอื่นนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าพูดถึงว่าจริงๆแล้วอะ แทบจะพูดได้ว่าการที่เราจะรู้อารมณ์นั้นได้เนี่ยนะครับมันก็รู้ด้วยอำนาจของวิตกและวิจารเพียงแต่ว่า ข้อต่างมันก็มีนะครับท่านถึงพูดถึงข้อต่างว่าวิตกเนี่ยต่างอะไรกับวิจาร วิตกเนี่ยมีสภาพหยาบกว่าวิจาร นะครับ แต่อุปมาที่ท่านยกให้ฟังเนี่ยท่านพูดถึงชี้ให้เห็นถึงความที่มันต่างกัน ด้วยความที่หยาบละเอียดต่างกันนะครับไม่ใช่ว่าเกิดก่อนกันหลังกัน นะครับ อย่างที่ท่านยกตัวอย่างว่า ตัวอย่างท่านผมก็ อย่างเวลาพูดถึงวิตกใช่ไหมเหมือนการตีระฆังครั้งแรก ใช่ไหมครับ แต่ที่เสียงที่ดังครั้งแรกจากการตีเนี่ยก็คือวิตกใช่ไหมครับแต่แล้วเสียงที่คล้อยตามหลังมาก็คือวิจารอย่างเงี้ยถ้าเราฟังดูเราก็เหมือนว่าอ๋อวิตกต้องเกิดขึ้นก่อน ใช่ไหมครับแล้ววิจารก็ตามมาไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่าหยาบละเอียดต่างกันเท่านั้นเองในการที่จะรู้อารมณ์นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะรู้ว่า วิตก ต่างจากวิจารยังไงนะครับ คนนั้นต้อง ได้ฌานที่ละวิตกได้ใช่ไหมครับอย่างที่เราเคยเรียนว่าการที่เราจะรู้จัก ธรรมะสักอย่างหนึ่งได้ดี เรา ต้องละธรรมะอย่างนั้นได้เราถึงจะรู้จักได้ดีใช่ไหมครับอย่างที่ยกตัวอย่างว่าเราปกติเราเป็นคนที่มี มิจฉาทิฏฐิอยู่ตลอดเวลาว่า เราเป็นเราอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าไอ้ความเป็นเราที่เรารู้สึกอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง จะรู้ได้จริงๆก็คือตอนที่เราละกิเลสตัวนี้ได้แล้วถึงจะรู้จักมันอย่างนี้เหมือนกัน การที่เราจะรู้จักหน้าตาของวิตกได้ว่าวิตกต่างจากวิจารยังไง เราก็ต้องเจริญฌาน ที่ข่มวิตกได้คือไม่มีวิตกเกิดขึ้น เราถึงจะรู้จักหน้าตาของวิตกนะครับไม่งั้นเราก็รู้ไม่ได้ ท่านบอกว่าจริงๆก็อาจจะไม่ต้องถึงฌานที่สองก็ได้นะครับในฌานแรกเนี่ยตอนที่เราสำเร็จปฐมฌานเนี่ยท่านบอกว่าตอนนั้นน่ะวิตกวิจารมีกำลังแล้ว เราก็พอจะเห็นหน้าตาของวิตกวิจารมันต่างกันยังไง นะครับแต่อย่างเราก็ ฟังแต่ท่านว่านั่นแหละลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะ ว่าวิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์วิจารตามคุกเข้าอารมณ์เราก็ โอเค นะครับต้องอาศัยอาจารย์ชนะพลแล้วมั้ง
ครับก็
เราจะรู้ได้ยังไง
นะครับ ก็ถูกแล้วนะครับอย่างที่อาจารย์โบว่า เพราะว่าสภาวะธรรมเป็นของละเอียดอ่อนมากท่านพูดแล้วอุปมาหลายอย่างนะฮะ เราก็คือฟังแล้วก็ชื่นชมในอุปมาเพราะว่า ท่านอธิบายไว้เนี่ยทำให้เรา เข้าใจในความคิดของเราอะนะฮะเราก็จะเข้าใจในระดับหนึ่งว่ามันเป็นอย่างนี้ ที่ผมชอบที่สุดคืออุปมาว่า เหมือนกับมือที่จับ ภาชนะ สำริด แล้วต้องการที่จะมาขัดถูนะฮะ มือหนึ่งจับอีกมือหนึ่งขัดถู ไอ้มือที่จับเนี่ยเป็นวิตก นะเปรียบอย่างนั้นท่านเปรียบอย่างนั้นส่วนการขัดถูเนี่ยคือเคล้าอารมณ์อยู่เนี่ยมันก็คืออีกมือหนึ่งเป็นวิจาร อันนี้ผมก็ชอบประมาณนี้มากซึ่งทำให้เราเข้าใจได้อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าไอ้ตัวสภาวะจริงๆอ่ะ เราก็พอจะนึกได้จากไอ้สิ่งแวดล้อมปกติทั่วไปที่เรารู้เนี่ยมันก็คืออาจจะเข้าถึงได้ยากเหมือนกันนะแต่ก็พอได้เหมือนกันว่า ทีแรกเลยที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ แล้วก็ไอ้การที่คลุกเคล้าอารมณ์ต่อไปอ่ะทีแรกที่เรารู้อารมณ์นั้นนะฮะมันก็น่าจะเป็นวิตกละ แล้วก็คลุกเคล้าอารมณ์นั้นต่อก็คือ การ พิจารณาไปหรือว่า ลูบคลำอารมณ์นั้นต่อนะฮะจะใช้ว่ายังไงก็คือรู้อารมณ์นั้นต่อไปนะมันก็จะเป็นวิจารละ แต่จริงๆแล้วก็อย่างที่ว่าก็คือว่าวิจารเกิดขึ้นโดยที่วิตกไม่เกิดก็ได้ แต่ก็มีวิตกเป็นปัจจัยอยู่ตั้งแต่แรกนะฮะแต่ว่า เกิดขึ้นได้ แต่ทำให้ผมสงสัยเหมือนกันว่าแล้ววิจารเกิดแล้ว วิจารเกิดแล้ววิตกถึงจะเกิดต่อมันมีหรือเปล่า นะ วิจารเกิดก่อนอย่างเงี้ยฮะ ถ้าวิจารเกิดก่อนแล้ววิตกมาเกิดทีหลังในอารมณ์เดียวกันนะฮะ ผมก็ว่ามันแปลกๆนะ เพราะว่าไม่เคยเจออุปมาแบบนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเท่าที่ท่านอุปมามาก็มักจะพบว่าวิตกจะเกิดขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวิจาร ใช่ไหมฮะเหมือนเสียงระฆังอะไรอย่างเงี้ย แต่ท่านก็ไม่ใช่ว่า ปฏิเสธซะทีเดียวใช่ไหมฮะเพราะว่าสุดท้ายเราก็พบว่าวิจารก็เกิดขึ้นได้โดยที่วิตกไม่ได้เกิด นะครับเพราะว่าละวิตกได้ แต่การจะละวิตกได้ก็หมายว่าได้เคยมีกำลังที่วิตกมาก่อนแล้วนั่นเอง นะครับ ก็เอาละฮะนี่ก็คือความเข้าใจของเรานะครับโดย ปริยัติท่านว่าอย่างนี้เราก็ว่าอย่างนี้ นะครับชาตินี้เราไม่ได้ฌานก็เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
ก็ขอเพียงให้เข้าใจเองนะครับว่าถ้าเราฟังอุปมาแล้วเนี่ยนะครับขอเพียงเข้าใจว่าจริงๆอ่ะวิตกไม่ได้เกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่งั้นเราจะเข้าใจว่าวิตกเกิดขึ้นก่อนโดยอาศัยอุปมา อย่างท่านบอกว่าวิตกเนี่ยตกไปเป็นการตกไปทีแรกของจิตอย่างเงี้ย เป็นการไหวตัวครั้งแรกของจิต แล้ววิจารค่อยตามคุกเค้าจิตอย่างเงี้ย ถ้าเราดูจากอุปมามันก็เหมือนกับว่าวิตกต้องรู้ต้องไปหาจิตต้องไปหาอารมณ์ก่อนนะ ต้องยกขึ้นอยู่อารมณ์ก่อนนะวิจารถึงตามมามันไม่ใช่อย่างนั้นเท่านั้นเองนะครับคือเป็นไปพร้อมกันโดยการที่หยาบละเอียดต่างกันเท่านั้นเอง นะครับ ถัดมานะครับรีบไปเลย ถัดมาคืออะไรครับ ปีติ ใช่ไหมครับ โอ้ มีแต่ยากยากกันเลย ปีตินี่คือความอิ่มเอิบใจนะครับ ความลิงโลดใจนะครับ เวลาพูดเนี่ยก็ต้องพูดพร้อมกันอีกตัวหนึ่งก็คือสุข สุขก็คือจริงๆเราเรียนมาแล้วสุขก็คือโสมนัสเวทนานั่นเองใช่ไหมครับความสุขใจ นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง ถ้าด้วยความที่นะครับ มีปิติมีอยู่เกิดขึ้นที่ไหนที่นั่นก็ต้องมีสุขเกิดขึ้นร่วมกันเสมอนะครับ แต่อย่างเราอ่ะเดี๋ยวเอาพูดถึงคนที่ไม่ได้ฌานคนที่ไม่ได้ฌานที่ละปิติได้แล้วนะครับ เราจะถ้าเราพูดโดยรวมๆเนี่ยก็คือปิติเกิดขึ้นที่ไหนสุขเกิดขึ้นต้องมีสุขเกิดขึ้นที่นั่น แต่มีสุขเกิดขึ้นที่ไหนไม่จำเป็นต้องมีปิติเกิดขึ้นที่นั่น นั่นพูดในฐานะว่าคนที่เขาเจริญฌานจนละปิติได้แล้ว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่เจริญฌานที่สี่เนี่ยจะพบว่ามีแค่สุข กับเอกคตาใช่ไหมครับไม่มีปิติ มันก็พูดได้ว่ามีสุขเกิดขึ้นที่ไหนไม่จำเป็นต้องมีปิติเกิดขึ้นที่นั่น แต่เรา ในข้อสมมติฐานก็คือถ้าเราไม่ใช่คนที่ได้ฌานที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีติกับสุขเนี่ย เป็นไปพร้อมกันเสมอเกิดร่วมกันเสมอ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า อันนี้มันปีตินะ อันนี้มันสุขนะ ครับ เราก็อาศัยความคำอธิบายของท่านว่าปีติคืออะไรปีติก็คือความอิ่มเอิบใจ อาการลิงโลดใจ นะครับสุขก็คือเป็นความ พูดอย่างนี้ก็จะงง ถ้าพูดถึงลักษณะดีกว่าว่า ปีติเนี่ยเป็นไปในคราวที่ เจอกับอารมณ์เป็นครั้งแรก สุขเป็นไปในคราวเสพรสของอารมณ์ เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือข้อที่ท่านพูดถึงความต่างกันว่าปีติกับสุขต่างกันยังไง นะครับ ทีนี้ ถ้าจะเห็นภาพชัดเจนก็ต้องยกตัวอย่างใช่ไหมครับว่ามันก็แล้วแต่โอกาสว่าโอกาสนั้นเนี่ย อะไรจะออกหน้านะครับเราก็อาศัยหลักการเมื่อกี้ที่พูดว่า เวลาประสบอารมณ์ครั้งแรกเนี่ยก็คืออย่างนั้นน่ะก็คือปิติ ตอนเสพรสของอารมณ์นั่นคือสุขนะครับอย่างตัวอย่างที่ท่านยกตัวอย่างมาอย่างคนเดินทางกลางทะเลทรายใช่ไหมครับ แวบแรกคือปกติใจก็ หาแต่ว่าเมื่อไหร่จะเจอ อะไรแมกไม้ ลำธารใช่ไหมครับ ภาพแรกที่เห็นถ้าเกิดไปเห็นแม่ต้นไม้ลำธารปุ๊บ ไอ้ตอนนั้นน่ะคือเกิดปิติแล้วนะครับ ท่านถึงอธิบายไงว่าครั้งแรกที่พบกับอารมณ์นั้นน่ะก็คือปิติ และถึงเวลาก็คือเราไปเสพอารมณ์ก็คือไปใช้สอยปัจจัยนั้นก็คือไปอยู่ใต้ร่มไม้นะครับไปอาบน้ำไปกินน้ำในลำธารอย่างเงี้ยนี่ก็คือระหว่างเสวยอารมณ์อย่างนั้นเนี่ยคือสุข นะท่านอธิบายอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่แยกยากเพียงแต่ว่าพอจะเห็นหน้าตาบ้างก็คือตอนไหน ปีติออกหน้าก็พอจะพูดได้ว่าอ๋ออย่างเงี้ยปีตินะหรือตอนไหนสุขออกหน้าตอนนี้ก็เป็นสุขนะ ครับเพราะจริงๆทำสองอย่างนี้เป็นไปด้วยกัน นะครับ เราต้องพึ่งอาจารย์ธนพลแล้วครับ อะไรยากต้องให้ผู้รู้ตอบ
เมื่อกี้ผมฟังเพลินเพลินอยู่ฮะ
เพราะว่ามันก็อธิบายได้เท่านี้ครับเพราะว่ามันด้วยความที่มันเกิดด้วยกันเสมอครับมันเลยเป็นเรื่องที่แยกยากว่า
ครับ
อันไหนเป็นปีติเป็นสุขนะครับ
ก็ ปิติก็อิ่มเอิบซาบซ่านนะฮะอิ่มเอิบนะฮะอิ่มเอิบใจ ส่วนสุขก็เป็นความมีลักษณะก็คือมีความสงบกว่า ถ้าใช้ภาษาก็คือเหมือนกับสุขนี่มันแช่มชื่นอยู่ใช่ไหมฮะ แช่มชื่นอยู่แต่ว่าปิติเนี่ยมันคือซาบซ่าน ในทีแรกเพราะฉะนั้นมันก็เกิดทีแรกปิติก็เป็นทีแรกเนี่ยเราก็รู้ได้เท่านี้นะจริงๆว่าเกิดด้วยกันนั่นแหละเป็นไปด้วยกันอุปมาท่านดีแล้วผมเชื่อว่า นะฮะ คือเราจะพยายามไปทำความสภาวะของเราที่มันลึกซึ้งอย่างนั้นนะเราไม่ใช่เป็นคนปัญญามากขนาดนั้นนะแต่อุปมาเนี่ยท่านบอกไว้ชัดเจนแล้วเหมือนคนที่มาจาก ที่กันดารใช่ไหมฮะเหน็ดเหนื่อยมาโอ้โหมันทั้ง เหนียวตัวบ้างเหนื่อยบ้างเดินป่ามาเอางี้นะฮะเสร็จแล้วพอมาถึงมาเจอน้ำตกเข้าเนี่ยความรู้สึกแรกที่รู้สึกขึ้นเนี่ยมันคือแม้มันดีใจซาบซ่านขึ้นมาใช่ไหมฮะเนี่ยแต่ว่า ไอ้สุขมันก็คือมันแช่มชื่นต่อมาพอได้ไปอาบน้ำได้ลงลำธารนั้นแล้วมันมีความแช่มชื่นต่อเนื่องอันนั้นนะครับเป็นสุขนั่นแหละครับอุปมาดีที่สุดแล้วผมคิดว่า <laughs> ถ้าเราพยายามจะไปอะไรมากไปกว่านั้นเนี่ยผมคิดว่าเราคงต้องไปเจริญฌานแล้วก็จะเกิดความแตกต่างได้ชัดเจนขึ้นนะฮะ เราคงว่ากันตามปริยัติได้เท่านี้ <laughs> ถามผมผมก็ตอบได้เท่านี้แหละ
คือท่านก็พยายามพูดหลายประเด็นหลายแง่หลายมุมครับให้เราเข้าใจว่าปิติสุขมันต่างกันยังไง นะครับ อย่างอีกประเด็นหนึ่งท่านพูดถึงก็คือในแง่ความเป็นขันธ์ ปรากฏว่าปิติก็เป็นขันธ์ขันธ์หนึ่ง ใช่ไหมครับ เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหมครับแต่สุขก็คือเป็นขันธ์อีกขันธ์หนึ่งเวทนาขันธ์อย่างเงี้ย ก็เป็นเราเราก็อ๋อเหรอ ต่างกันความเป็นขันธ์ใช่ไหมครับแล้วท่านก็อธิบายอ้าวอีกประเด็นหนึ่งท่านก็อธิบายอีกอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ธนพลพูดถึงว่าปีตินี่ก็คือความซาบซ่านในอารมณ์ก็คือ เหมือนกับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิต นะครับท่านก็อธิบายเท่านั้นเอง เราฟังเราก็ งง คือฟังอธิบายแล้วผมก็ยังงงนั่นแหละครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับอารมณ์ มันก็อินหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆ
ครับมันก็น่าจะยัง
คือได้แต่ฟังว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจะให้อธิบายเป็นคำพูดของเราเองเนี่ยก็นึกไม่ออกคือไม่รู้จักจริงๆอะครับ
มันก็อินนะฮะผมว่ามันต้องอินในอารมณ์นั่นแหละคือปิตินั่นแหละแล้วก็สุขก็อินเหมือนกันแต่ว่าสุขอินแบบสงบสงบกว่า คือหลังจากที่ซาบซ่านไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ซาบซ่านก็มีหลายแบบนะฮะมีตั้ง5อย่างที่ท่านอธิบายไว้นะฮะ
เนี่ย ผมก็เลยหาโอกาสเลยครับว่าผมฟังเขาต้องพูดถึงปิติไอ้ความซาบซ่านความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตมันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตเลยเพราะว่ามันมุ่งอยู่กับอารมณ์ติดอยู่กับอารมณ์อย่างนั้น
มีผู้ถามมาหรือว่า
ก็ถามอาจารย์ชนะพลนะครับ
เอา
ถ้ามีใครถามต่อกำลังพูดถึงเลยนะครับว่าท่านก็พูดถึงปิติว่าพูดถึงเมื่อกี้นี้ปิติความอิ่มเอิบใจความซาบซ่านในอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์นะครับ ท่านก็อยากจะให้รู้ลักษณะปิติเนื่องจากว่าเรากำลังพูดถึง ธรรมะที่เป็นองค์ฌานใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ปิติมันมีตั้งหลายอย่างไม่ใช่ว่าปิติทุกอย่างจะเป็นองค์ฌานหมด มันก็มีบางอย่างเท่านั้นที่เป็นองค์ฌาน ท่านก็เลยมาพูดถึงปิติ5อย่าง ใช่ไหมครับซึ่งผมอ่านดูแล้วก็ยัง ก็งง ก็เลยต้องปล่อยเป็นภาระของอาจารย์ธนพลนะครับที่ว่าท่านพูดถึง อุทกาปีติคณิกาปีติ อุเพงโอก กันตาปีติอุเพงคาปีติพลนาปีติ ต้องให้อาจารย์ธนพลว่าให้ครับว่ามันเป็นยังไง
ครับ อย่างนี้ทีหลังผมจะขอพูดง่ายๆก่อน <laughs> คือท่านบอกว่า ปิติอย่างแรกเนี่ยนะครับขุตกาปิติก็คือเป็นปิตินิดหน่อย แค่พอขนลุกนะฮะเอาง่ายๆอย่างนี้นะฮะ ส่วนคณิกาปิติคณิกาปิติก็ชื่อบอกอยู่แล้วคณิกะก็คือแค่ชั่วขณะ ใช่ไหมก็คือมากกว่าขนลุกหน่อยก็คือชั่วขณะ นะฮะ ชั่วขณะไม่ได้มาก ก็เปรียบเสมือนเหมือนฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บหนึ่งอย่างนี้นะฮะก็ยังมากกว่าขนลุกหนึ่งนะฮะ มากไปกว่านั้นก็คือโอกกันติกาปิติ นะครับซึ่งก็เหมือนกับ คือมันปิติแบบโถมมาเหมือนกับคลื่นโถมเข้าฝั่งอย่างนี้นะท่านก็เปรียบอุปมาอย่างนี้ นะฮะแล้วก็อุเพงคาปิติอันนี้มากกว่านะมากกว่า3อย่าง4อย่างข้างต้นเนี่ยนะฮะ ก็คือถึงขนาดที่ เป็นไปถึงขนาดที่สามารถที่จะยกตัวลอยได้นะครับเหมือนกับตัวลอยทีเดียว แล้วก็สุดท้ายก็คือผรณาปิติอันนี้คือซ่านไปทั่วเลย นะครับอันนี้ อันสุดท้ายเนี่ยถึงขนาดอันนี้เป็นมากมีกำลังมาก อันนี้ถึงจะเป็นองค์ฌานคือเป็นผรณาปิติ เพราะว่ามีกำลังอย่างมาก นะครับ จะให้ผมเปรียบเนี่ยผมคิดว่าผรณาปิติเนี่ยเหมือนกับ ถูกกระแสไฟฟ้าหลายหมื่นโวลต์ผ่านร่าง ถ้าจะเปรียบอย่างนั้นนะฮะซึ่งจริงๆมันเป็นไปไม่ได้ถ้าถูกกระแสไฟฟ้าผ่านอย่างนั้นมันก็คงตายไปแล้ว <laughs> ผมก็ไม่รู้จะเปรียบยังไงเพราะว่าอุปมาท่านไม่ได้พูดถึงกระแสไฟฟ้านะฮะแต่ว่าผมเองเนี่ยเปรียบอย่างนั้นเพราะว่า เป็นไปโดยมากเป็นไปมากกว่าถึงยิ่งกว่าตัวลอยซะอีกนะฮะเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆเนี่ยขณะที่เกิดปิติอย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะองค์ฌานอย่างนั้นนะมันไม่มีตัวอยู่หรอกครับนะฮะตัวไม่มีแล้ว คือขณะที่เกิดแล้วมีกำลัง องค์ฌานทั้งห้าที่เกิดมีกำลังเป็นอัปปนาขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเราอยู่หมายถึงว่า ลักษณะของการที่จะมารู้ตัวอยู่อะไรอยู่ไม่ใช่เพราะจะรู้ตัวในลักษณะที่รู้กายอยู่นะมันเป็นการที่รู้โดย กายวิญญาณใช่ไหมฮะซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ได้อันนั้นเป็นปฏิฆาสัญญาซึ่งเกิดขึ้นไม่ได้แล้วขณะที่เป็นอัปปนาขณะที่เป็นอัปปนานี่มีแต่ อารมณ์อย่างเดียว อารมณ์นั้นอย่างเดียวแล้วก็ยึดอยู่กับอารมณ์นั้นอย่างเดียวไอ้สิ่งที่เป็นองค์ฌานประกอบขึ้นไม่ว่าจะเป็นวิตกวิจารปิติสุขอะไรเหล่านี้นะครับเป็นตัวที่ประกอบแล้วมีกำลังขึ้นมาแต่อารมณ์ยังคงอยู่ที่ กสิณตัวนิมิตตัวนั้นเอง นะฮะเป็นอย่างนั้นไอ้ที่ผมพูดไปอย่างนั้นเองว่าเหมือนกระแสไฟฟ้าผ่านนั่น คือพูดให้มันเวอร์ขึ้นนะจะได้รู้ว่ามันต่างขึ้นต่างกันเท่านั้นเองนะฮะ มัน พูดได้ยากฮะของแบบนี้นะฮะ ไอ้ความจำผมก็ลืมหมดซะแล้วด้วยนะฮะไอ้ที่เคยได้มาเมื่อสมัยชาติก่อนๆนะฮะจำไม่ได้ซะแล้ว
ที่พูดจำแนกปิติเป็น5อย่างเนี่ยนะครับเพื่อให้เราเข้าใจว่าเวลาพูดถึงองค์ฌานเนี่ย ท่านหมายเอาคือพรณนาปิติเนี่ยเป็นองค์ฌานแต่ไม่จำเป็นว่า องค์ฌานต้องคือถ้าจะเป็นองค์ฌานเนี่ยต้องเป็นพรณนาปิติ แต่พรณนาปิติเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นองค์ฌานนะครับเมื่อไรก็ตามที่พูดถึงองค์ฌานเกิดขึ้นมาคือปิติเกิดขึ้นมาปิตินั้นต้องเป็นพรณนาปิติ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปนิดนึง ปิตินี่คือยังความอิ่มยังกายและจิตให้อิ่มเอิบ กายที่นี้คือเจตสิกให้อิ่มเอิบ เราจะพบว่า ทำกายจิตให้อิ่มเอิบเนี่ยไม่ใช่เฉพาะจิตและเจตสิกเท่านั้นนะครับอย่างคนที่เข้าฌานเนี่ยครับถามว่า ทำไมเขาเข้าฌานได้ต้อง 2-3 วันโดยไม่เมื่อยใช่ไหมครับอย่างเราอ่ะ นั่งแป๊บเดียวชั่วโมงนึงก็ ต้องขยับแล้วใช่ไหมครับแต่เขาอ่ะโอ้โหเข้าฌานทีเป็นวันๆเลย2 วัน 3 วัน 7 วัน เขาไม่เมื่อยเหรอครับ อย่าลืมว่า มันก็ต้องไม่เมื่อยสินะครับเพราะว่าเวลาพูดถึงฌานเนี่ยฌานมีสุขเป็นปทัฏฐานใช่ไหมครับแปลว่ากายเขาต้องไม่เมื่อยแน่นอน ถามว่าทำไมกายเขาต้องไม่เมื่อยไม่เมื่อยด้วยปิติไง เพราะอย่าลืมว่าปิติเนี่ยที่ไอ้ความอิ่มเอิบใจเนี่ย มันก็เป็นจิตใช่ไหมครับเป็นจิตที่ปาณีตใช่ไหมครับเขาก็ยังรูปที่ปาณีตให้ตั้งขึ้นรูปนั้นก็เป็นรูปที่ ไม่มีโทษอ่ะไม่มีลักษณะที่ว่าเบียดเบียนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เมื่อยเขาก็สามารถ มีจิตใจจดจ่ออยู่ในองค์ในฌานนั้นได้ตลอดในกสิณเป็นต้นได้ตลอดนะฮะช่วงเวลา 2-3 วัน 7 วันเนี่ยเขาก็จะไม่เมื่อยเลยก็นี่ด้วยอำนาจของปีติ นะครับ อย่างรูปที่เกิดจากปิติอย่างรูปที่เกิดจากจิตนะให้ตั้งขึ้นเป็นรูปที่ปาณีต นะครับ นี่กำลังอธิบายว่าไอ้ที่อิ่มเอิบเนี่ยคือ ทำเจตสิกทำจิตให้อิ่มเอิบและยังแม้นจิตเจตสิกนั้นก็ยังทำรูปที่เกิดจากจิต ให้ตั้งขึ้นด้วย นะครับนี่เรียกว่าอิ่มเอิบ นะครับ
ก็คือสรุปว่าโดยกำลังของจิตและเจตสิกที่เป็นไปอย่างนั้นนะมีกำลังด้วยองค์ฌานอย่างนั้นนะก็มีผลต่อรูปกาย นะฮะด้วยรูปกายก็จะผ่องใสแล้วก็ คนออกจากฌานมาก็จะมีความผ่องใสรูปกายก็มีความสบายอะไรเหล่านี้นะ ทั้งที่เป็นธรรมคนละอย่างกันแต่ก็เกี่ยวเนื่องกัน นะเพราะว่าจิตมีกำลังมาก องค์ฌานมีกำลังมาก ต่อเลยครับ
ไม่อยากต่อเลย <laughs> สุดท้ายองค์สุดท้ายนี่คือเอกกิเตกคตานะครับก็คือเอกคตา นะครับ มันแปลว่าอะไร อย่าง ที่เราเรียนนะครับว่าเอ๊ะจิตเกิดขึ้นมารู้อารมณ์เดียวนะครับ ไม่รู้อารมณ์สองอย่างที่คือจิตแต่ละดวงแต่ละดวงเกิดขึ้นมาเนี่ยรู้อารมณ์เดียวเท่านั้น ถามว่าทำไมจิตเกิดขึ้นมารู้อารมณ์เดียวก็ด้วยอำนาจของเอกคตา เป็นเหตุให้จิตรู้อารมณ์เดียวนะครับห้ามไม่ให้รู้สองอารมณ์ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เกิดจิตเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปใช่ไหมครับทำไมไอ้จิตถัดมา จึงรู้อารมณ์เดิมได้อันนี้ก็ด้วยอำนาจของเอกคตา นะครับทำจิตให้ตั้งมั่นในอารมณ์เดียว คือเราสามารถจะอบรมเอกคตาให้มีกำลังแล้วก็รู้แค่รู้อารมณ์เดียวได้ นะครับ เป็นอย่างนั้น เงียบ จะมีอะไรไหมครับ ไม่มีเดี๋ยวผมต่อนะ
จะต่อเลยฮะไม่มีอะไร
เดี๋ยวจบเร็วนะครับ นี่เราก็รู้จักหน้าตาขององค์ฌานแต่ละองค์แล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้ตอนต้นชั่วโมงเราพูดถึงว่าที่เราพูดถึงองค์ฌานเนี่ยก็คือ เมื่อกี้เราพูดถึงลักษณะก็คือเพ่งอารมณ์นะครับก็คือจดจ่อกับอารมณ์นั้น ถามว่า ทำไมถึงจดจ่อกับอารมณ์นั้นได้ นะครับ จริงๆมันมีธรรมะอย่างแล้วตกลงอย่างไหนกันแน่ที่เป็นเหตุให้จิตตั้งมั่นในอารมณ์นั้น นะครับวิตกเหรอวิจารเหรอนะครับ หรือว่าเอกคตา นะครับก็มีคำตอบว่า ตัวที่เป็นประธาน ที่เป็นเหตุให้จิตเราตั้งมั่นในอารมณ์นั้นไม่โยกย้ายอารมณ์ไปอย่างอื่น นั่นมันคือเอกคตานั่นเอง แต่ว่า ถ้าลำพังเอกคตาอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ไม่สามารถมีกำลังให้ตั้งมั่นในอารมณ์นั้นได้ใช่ไหมครับมันก็ต้องอาศัยธรรมอย่างอื่นประกอบด้วย นะครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า เวลาพูดถึงเอกคตาเราจะพูดอีกชื่อหนึ่งก็ได้ก็คือสมาธิ สมาธิ ก็คือเอกคตาที่มีกำลังที่ได้รับการอบรมแล้วนะครับทุกครั้งที่จิตเกิดขึ้นมาดวงถัดๆไปก็ยังรู้อารมณ์เดิมอยู่ได้เรียกว่ามีสมาธิ นะครับ เพราะฉะนั้นเอกคตาจะมีกำลังรู้อารมณ์เดิมได้ยังไงนะครับอย่างเมื่อกี้บอกว่า อย่างหนึ่งคือต้องมีสุข ที่ท่านบอกว่าสุขนี่เป็นปทัฏฐานเป็นเหตุใกล้ของสมาธิใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า เอาง่ายๆถ้าเกิดเรา มีความทุกข์กายอยู่ใช่ไหมครับจิตใจเราก็กระวนกระวาย ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย เราจะมาตั้งมั่นในอารมณ์เดียวได้ยังไงก็ไม่ใช่ เราก็ต้องจิตใจเราก็ต้องเป็นสุขก่อนเราถึงจะตั้งมั่นในอารมณ์นั้นได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็มีแต่ความคิดว่า ทำยังไงดีเราถึงจะหายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นใช่ไหมครับอย่างนี้ก็ไม่อาจจะตั้งมั่นในอารมณ์นั้นได้เพราะงั้นต้องอาศัยสุข นะครับ ท่านพูดไม่เป็นเอาตามลำดับไหม ทำไมต้องอาศัยวิตกก่อนนะครับทำไมถึงว่า ทำไมเอกตาอย่างเดียวไม่ได้เหรอทำไมต้องอาศัยวิตกนะครับการที่ คือถึงพูดถึงตอนนี้ผมเริ่มสงสัยนะครับวิตกก็คือยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นั้นใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าวิตกไม่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นั้น เอกคตาก็ไม่สามารถตั้งมั่นในอารมณ์นั้นได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดวิจารไม่ตามคุกเข้ากับอารมณ์นั้น ท่านว่านะ เอกตาเราก็ไม่สามารถตั้งมั่นในอารมณ์นั้นได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า ปิตินะครับไม่มีปิติ ก็ไม่ตั้งมั่นในอารมณ์นั้นได้เพราะคือปิติเนี่ยสร้างความอิ่มเอิบใจใช่ไหมครับมันก็ ตัดสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสมาธิก็คือความกระวนกระวายใจอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ขาดอะไรอีกไหมก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอกตาจะมีกำลังได้ก็ต้องอาศัยเครื่องประกอบอย่างอื่น นะครับ เป็นเหตุให้เอกตาตั้งมั่น ถ้าในอภิธัมมัตถสังคหะเขาบอกว่าไอ้ธรรมสี่อย่างเนี่ยไอ้วิตกวิจารปิติสุขเนี่ยมันเป็นเหตุให้เอกคตามีกำลัง เมื่อเอกคตามีกำลังแล้วก็ยังทำที่เหลือให้มีกำลังด้วย ใช่ไหมฮะที่บอกว่าถึงอาการเพ่งอารมณ์ก็คืออะไรเพ่งอารมณ์โดยพิเศษเมื่อกี้ที่อาจารย์ธนพลพูดถึง ก็คือตั้งมั่น เสมอ
เสมอ
โดยชอบ
โดยชอบ
ก็คือตั้งมั่นในอารมณ์เดียวเสมอนี่ก็คือรู้อารมณ์นั้นสม่ำเสมอก็ได้หรือว่าอินทรีย์สม่ำเสมอกันก็ได้
เสมอกัน
โดยชอบนี่คือเป็นปฏิปักษ์ ต่อกิเลสที่เป็นปฏิปักษ์ก็คือในที่คือนิวรณ์ ถ้าพูดถึงโดยชอบเนี่ยท่านก็เจาะจงเอาเอกคตานั่นเอง นะครับ ไอ้ข้อนี้ผมมีปัญหา จะถามอาจารย์ธนพล คืออย่าลืมว่าคลาสนี้คือเราจะมาปรับความเห็นกันความเข้าใจเรื่องเหตุผลนะครับก็คือเวลาเราพูดถึงฌานจิต เราก็จะบอกฌานจิตเนี่ยด้วยความที่มีองค์ห้าเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าการที่จิตตั้งมั่นในอารมณ์เดียวกันได้ นะครับ ถ้าพูดถึงตัวสภาวธรรมที่เป็นประธานในที่นี้ได้แก่เอกคตา นะครับ ทีนี้ มันมีคำพูดอีกคำพูดหนึ่งนะการรูปาวจรกุศลจิตเนี่ยท่านเรียกว่าอัปปนาจิต ถามว่าทำไมถึงเรียกอัปปนาจิตก็คือแนบแน่นในอารมณ์ แต่เวลาพูดถึงว่าใคร เป็นคนทำให้จิตแนบแน่นในอารมณ์ ท่านพูดถึงวิตกอะ วิตกเป็นเหตุให้จิตแนบแน่นในอารมณ์ก็คือยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นั้นเสมอ นะครับถ้าจิตไม่ยกขึ้นสู่อารมณ์นั้น ก็ไม่แนบแน่นในอารมณ์นั้นผมก็เลยฟังแล้วก็งงเลยต้องถามความรู้อาจารย์ธนพลว่าทำไมเวลาพูดถึงฌานจิตเวลาพูดถึงว่าจิตตั้งมั่นในอารมณ์นั้นก็คือท่านพูดถึงเอกคตา ใช่ไหมครับ เพ่งพูดถึงลักษณะเพ่งถ้ามาพูดถึงเอกคตาเวลาพูดถึงอัปปนาท่านกลับมาพูดถึงวิตก นะครับขอ ช่วยผมทีครับ อันนี้สงสัยส่วนตัวจริงๆเพราะผมฟังแล้วผมก็ มันยังไงกันแน่ข้อต่างกันคืออะไรครับ
คือตามความเข้าใจผมเนี่ยนะครับเอกคตาเนี่ย เราจะจำได้อยู่แล้วว่าเอกคตาจิตเนี่ยเอกคตาเจตสิกเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นแก่จิตทุกดวงอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ แต่ว่าการที่จะมาเกิดที่มีกำลังขึ้นมาเป็นพิเศษที่ว่าเป็นสมาธิขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ก็คือทำสัมปยุตธรรมทั้งหลายที่เกิดร่วมกันเนี่ย ให้เป็นไปอันหนึ่งอันเดียวกัน คือสมะกับอาทินะฮะ อาทิกับสมะเนี่ยก็คือเป็นไปอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำให้ พวกพ้องทั้งหมดเนี่ยนะฮะไปจับ อยู่ที่อารมณ์ก็มีกำลังแนบแน่นอยู่นะฮะ แต่ที่ความแนบแน่นที่ท่านยกเป็นวิตกเป็นสำคัญก็เพราะว่าวิตกเนี่ยคือท่านเน้นเป็นพิเศษว่าวิตกเนี่ยเป็น เจตสิกธรรมที่จะต้องมี เพราะว่าความที่การที่จะมีความอุตสาหะมุ่งมั่นแล้วก็มีความเพียรแล้วก็ ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เพื่อที่จะจับอารมณ์นั้นเพ่งอยู่กับอารมณ์นั้นเหล่านี้เนี่ยนะฮะ วิตกเนี่ยเป็นตัวนำมาก่อน นะฮะเอกคตาจึงจะมี กำลังขึ้นในภายหลัง วิตกก็เป็น พบเมื่อมีวิตกเกิดขึ้นเป็นตัวนำ วิจารก็ตามมาปิติตามมาค่อยๆตามมาตามลำดับเพราะว่าเป็นไปจนถึงอุปจาระ นะฮะผมคิดว่าสิ่งที่ท่านพูดอย่างนี้ก็คือจะเน้นเป็นพิเศษในแง่นี้ว่าวิตกต้องมีมาก่อนนะต่อให้เป็นฌานที่สูงกว่า นะฮะละวิตกได้ นะไอ้การละวิตกได้นะไม่ได้หมายความว่าไม่ได้อาศัยวิตกมาก่อน นะครับปฐมฌานยังไงก็ต้อง ได้วิตกก่อนมีวิตกมาก่อน แล้ว เมื่อขึ้นฌานที่สูงขึ้นถึงจะละวิตกทีหลังเพราะว่าวิตกเป็นสิ่งที่หยาบกว่านะฮะเป็นสภาพธรรมที่มันสภาวะธรรมที่หยาบกว่าในที่สุดก็ละไปในภายหลัง เพราะฉะนั้นนี่แหละครับถ้าจะพูดว่า เจตสิกธรรมอะไรที่เป็นตัวสำคัญในการที่ ทำให้เกิดฌานขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็คือเอกคตา นะครับแต่ท่านก็ยกว่าวิตกเนี่ยเป็นธรรมที่